โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส และเป็นโรงเรียนอยู่ในโครงการพระราชดำริ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ และเป็นโรงเรียนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจชายแดน จังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่บนพื้นที่ แปด ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบแปด ตารางวา ริมถนนมิตรภาพ มีเขตบริการ เจ็ด หมู่บ้าน คือ หมู่ที่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ปรัชญาโรงเรียน รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ อัตลักษณ์โรงเรียน เรียนดี มีวินัย เป็นเลิศด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา มีทักษะอาชีพ สีประจำโรงเรียน สีขาวแดง
ประวัติโรงเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เดิมชื่อโรงเรียน บ้านหนองสองห้อง ต่อมา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โรงเรียนได้รับเงินพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จำนวน สามแสน บาท สร้างอาคารเรียนแบบกรมสามัญ ศูนย์หนึ่งสี่ จำนวน เจ็ด ห้องเรียน ได้รับพระราชทานชื่อโรงเรียนใหม่ เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่
ข้อมูลบุคลากร ฝ่ายบริหารจำนวน สาม คน คือ นายสายัน มูลทาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายอาทิตย์ พันศรีทุม และนายสราวุธ อินดา มีข้าราชการครูจำนวน สี่สิบ คน พนักงานราชการ สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สี่ คน และพนักงานจ้างทั่วไป สี่ คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน
จำนวนนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น แปดร้อยเก้าสิบห้า คน จำนวนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ จำนวน เจ็ดสิบแปด คน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ มีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ มีการวัดและประเมินผลเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะกับผู้เรียนทุกระดับที่จำเป็นสำหรับอนาคต จากการทดสอบจากส่วนกลาง เช่น การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง การประเมินทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และการทดสอบจากการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มัธยมศึกษาปีที่ สาม และมัธยมศึกษาปีที่ หก ส่งผลให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนอยู่ในเกณฑ์ดี และผลการทดสอบโอเน็ตในกลุ่มโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน ห้าสิบแปด โรงเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม อยู่ในลำดับ สาม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ ได้รับสื่อที่ช่วยในการจัดการเรียนการสอนที่ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน เช่น ลูกคิด จินตคณิต ได้นำมาบูรณาการจัดการเรียนการสอนทุกวันในต้นวิชาคณิตศาสตร์ วันละ สิบถึงสิบห้า นาที โดยมีครูที่ผ่านการอบรมจินตคณิตจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เข้าสอนเนื้อหาหรือสูตรใหม่ทุกสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมง โดยสอนเนื้อหาเดียวกันตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในคาบลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
ลดหนึ่ง ลดหนึ่ง เพิ่มสอง ลดสอง ตอบ
What about the girl in front of her?
ส่วนแฟลชไดรฟ์ สื่อภาษาอังกฤษ
Isn't that you?
ได้นำมาบูรณาการใช้เป็นสื่อภาษาอังกฤษในการสอนภาษาอังกฤษที่สามารถนำบทสนทนาที่สอดคล้องกับแบบเรียนและเริ่มเข้าสู่บทเรียนด้วยบทเพลง ทำให้ผู้เรียนได้ฝึกสนทนาตามแบบสื่อภาษาอังกฤษ เป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความสนใจและพร้อมเรียนเนื้อหาที่ครูจะสอน โดยบูรณาการตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา ตามความเหมาะสมของผู้เรียนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้บูรณาการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะอาชีพในหลากหลายกิจกรรมตามความสนใจของผู้เรียน เช่น กิจกรรมผ้ามัดย้อม เสริมสวย ปักจักร ตัดสติกเกอร์ สาม ดี ทรี ดี ปรินเตอร์ และเครื่องฉลุ เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างชิ้นงาน ฝึกทักษะ และเสริมสร้างประสบการณ์อาชีพให้กับผู้เรียน และสร้างเสริมให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น และแก้ปัญหาเป็น โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคหนองคาย จัดการเรียนการสอนภายใต้โครงการจัดการศึกษาร่วมกับหลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลาย ทวิศึกษา แนวใหม่ เพื่อสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้กับนักเรียนที่ด้อยโอกาสได้รับ ความเสมอภาคทางการศึกษา ฝึกความขยัน ความอดทน อดออม และประหยัด โดยยึดแนวตามพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ที่ได้พระราชทานให้กับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ มีนักเรียนได้รับทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ ระดับ หนึ่ง ระดับปริญญาตรี ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยของเอกชน จำนวน สาม ทุน สอง ระดับปริญญาตรี ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยของรัฐ จำนวน หนึ่ง ทุน สาม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ศึกษาต่อที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย และวิทยาลัยเทคนิคหนองคาย จำนวน สาม ทุน สี่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ศึกษาต่อที่วิทยาลัยอาชีวศึกษา และวิทยาลัยเทคนิคหนองคาย จำนวน เก้า ทุน ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาที่เคยรายงานต่อคณะตรวจเยี่ยม หนึ่ง โดมอเนกประสงค์ ได้ดำเนินการประสานงานกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ได้บรรจุวาระเข้าในแผนปฏิบัติการเรียบร้อยแล้ว แต่ทางโรงเรียนต้องดำเนินการสรรหางบประมาณจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง การปรับปรุงพื้นคอนกรีตหน้าอาคารเรียนมัธยม ลานอเนกประสงค์ อยู่ในระหว่างการขอสนับสนุนงบประมาณ เพื่อจัดซื้อเหล็ก หิน ทราย และค่าแรงงาน สาม ได้รับจัดสรรโต๊ะรับประทานอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ จำนวน สามสิบ ชุด ทำให้นักเรียนมีโต๊ะรับประทานอาหารที่เพียงพอ มีความสะดวก มีระเบียบ นักเรียนได้ร่วมกันรับประทานอาหารอย่างมีความสุข และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับนักเรียนในการรับประทานอาหาร ปัญหาและความต้องการปัจจุบัน หนึ่ง พลังงานทดแทน ระบบพลังงานแฝงโซลาร์เซลล์ เพื่อเพิ่มความสว่าง และประหยัดงบประมาณไฟฟ้าของโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนได้ประมาณการแล้ว ค่าไฟเฉลี่ยของโรงเรียนอยู่ที่ สี่หมื่น บาท หากมีการติดตั้งพลังงานโซลาร์เซลล์ สามารถช่วยลดค่าไฟฟ้าได้สูงสุดเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยรายละเอียดความต้องการติดตั้งพลังงานโซลาร์เซลล์พอสังเขปดังนี้ ขนาดติดตั้ง ยี่สิบ กิโลวัตต์ ระบบไฟฟ้า สาม เฟส พื้นที่ติดตั้งขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ไฟฟ้าที่ผลิตได้ สองหมื่นสามพันหกสิบ หน่วยต่อปี สอง อัปเกรดคอมพิวเตอร์เครื่องหลัก สมาร์ทเน็ตคอม ที่ทางมูลนิธิมอบมาให้ เนื่องจากมีปัญหาการเรียนการสอนโปรแกรมประเภท กราฟิกดีไซน์ โปรแกรมมิ่ง ตัดต่อภาพยนตร์ ใช้งานเว็บไซต์บางประเภทที่ให้บริการทางด้านกราฟิก จะหน่วงและเป็นปัญหากับการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก
กว่าจะกระโดดได้
ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการอัปเกรดโฮสต์ เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการจัดการเรียนการสอน แล้วมีประสิทธิภาพ ผลงานนักเรียนที่ภาคภูมิใจ ระดับเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมร้องเพลงไทยลูกกรุง ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก กิจกรรมร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก กิจกรรมจิตรกรรมเทคนิคผสม ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก กิจกรรมการแข่งขันเพลงสากล ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม กิจกรรมการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม และกิจกรรมการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก